กับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้าน FC ทุกท่านเนาะค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกับเจ้คำสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้เจ้คำสามตัวเต็งสิพาท่านผู้ชมไปติดตามเล่าความฝันกับคุณยายผลเนาะค่ะคุณยายผลนี่เพิ่นฝันเนาะค่ะฝันว่าคู่นี่ไปหาเสียงเนาะค่ะ คู่สองคนไปหาเสียงเนาะค่ะกับผ่านคนหนึ่งเนาะค่ะ คนหนึ่งบ่ผ่านเนาะค่ะ คุณยายผลนี่ก็ได้ขึ้นรถไปนำเขาเนาะค่ะที่ คนผ่านเนาะค่ะขึ้นรถไปกับที่หาเสียงใดเนาะค่ะ คนเต็มรถเพิ่นว่าเนาะค่ะ ก็มี คนได้หลายเนาะค่ะทั้งผู้ชายผู้หญิงเนาะค่ะขึ้นขี่รถไปเนาะค่ะ จากความฝันของคุณยายผลสิเป็นจังไดเป็นไปเป็นมาแนวใดกะบ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะท่านผู้ชม เฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของคุณยายผลพร้อมๆกันค่ะ ไปค่ะ
กราบสวัสดีค่ะ คุณยายผลค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณยายสวัสดีค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็เดินทางมาติดตามเรื่องราวความฝันของคุณยายผลเนาะค่ะเนาะคุณยายนี่เพิ่นเป็นอีกคนหนึ่งค่ะท่านผู้ชมที่ฝันแม่นค่ะ ก็ได้เดินทางมาพ้อคุณยายแล้วก็สอบถามคุณยายว่าเพิ่นฝันบ่งวดนี้คุณยายเพิ่นว่าเพิ่นฝันแล้วค่ะท่านผู้ชมเรื่องราวความฝันของคุณยายนี่สิเป็นไปเป็นมาจั่งใดคุณยายเพิ่นสิให้แนวทางตัวเลขตัวใดก็ฟังจากปากของคุณยายพร้อมๆกันล่ะค่ะท่านผู้ชม คุณยายฝันว่าจั่งใดคะ
แล้วมาตอบบ่
ฝันไปจังไหนแม่ฝันไปจังไหนแม่
ค่ะ
เอาบนจำไว้บอกให้บ่แม่แก่ฟังนะ
ค่ะ
ค่ะเว้าเว้า
บัดนี้เว้าให้ฟังเบิ่งอีก
พันหมู่นั้นยังว่าพันเกี่ยวเขาคู่แมว
ค่ะ
ค่ะ
บาดพันเอาคู่แมวนี่มาเอาแม่นี่สิพาไปหาเสียงอยู่สวายหน่อย
อืม
บาดเอาหลายคนขึ้นรถไปนอน
ค่ะ
ก็หอดสวายหน่อยบาดว่าห่วยขึ้นรถเพิ่นก็ขับรถคนขึ้นเต็มไป
ค่ะ
บาดนี่เพิ่นไปได้ยินเขาประกาศอยู่หอกระจายข่าวอยู่อีหยังของเพิ่นก็สบายโรงเรียนเพิ่นน่ะเนาะ
โรงเรียนของเพิ่นบ่ค่ะ
ค่ะ
อยู่โรงเรียนของเพิ่น
ค่ะ
ค่ะ
บาดแม่ก็เลยว่าอุ้ยแม่มึงสิมาส่งกูอยู่บ่อย่าพาพึ่งยากหลายอีแม่มันก็คนเคยเว้าจังซั่นเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
พันเกี่ยวเพิ่นได้นี่ขี่รถเพิ่นไป
ค่ะ
บาดนี้ เพิ่นก็เลยว่ามาหาเสียงบัดเพิ่นก็ประกาศในหอกระจายข่าวเพิ่นว่า บ่ได้ดอกเด้อครูจงน่ะเพิ่นเอาสองคนนี่ได้ผู้เดียวได้แต่ครูแมวเพิ่นว่าจังซี่
อื ม ค่ะ
แม่ก็เลยว่าห่วยครูจงก็หาคือกันบ่คือบ่ได้ว่าบ่ได้ตัวเพิ่นสอนโรงเรียนอยู่สอันอยู่ความสะอาดเพิ่นว่า
ค่ะ
หนูสอนอยู่สบายหน่อยหนูก็เลยเพิ่นก็เลยเอาหนูเพิ่นหนูเลยได้เพิ่นว่า
ค่ะ
ได้ผู้หนึ่งแม่นบ่ค่ะ
ค่ะ
ได้ผู้หนึงตัวคุณเพิ่นว่าได้ครูแมวเพิ่นว่า
สมัครจักคน
สองคนเพิ่น
สองคนเพิ่นเอาผู้หนึ่ง
เอาผู้หนึง
ค่ะ
ว่าอันครูแมวได้เพิ่นว่าครูแมวได้ครูจงบ่ได้คะแนนพ่อเม็ดเพิ่นว่าสิได้แต่ครูแมว
อืม
บัดแม่ก็เลยว่าห่วย
เพิ่นได้จักคะแนน
บ่ฮู้ตัวนี้บ่ฮู้นี่แต่ว่าได้แต่ครูแมว
ค่ะ
บ้านนี้จังว่าห้วย คือว่าครูจงหาเสียงใจคือบ่ไปหาพี่น้องนำบ้านคือจังหลายคนอยู่แม่ก็เว้ากับผัวกันจังซี่ล่ะห้วยครูจงเพิ่นสอนโรงเรียนอยู่คำสะอาดหนูสอนอยู่สบายหน่อยเพิ่นว่า
ค่ะ
ค่ะ
คุณแม่ได้คนไปเต็มรถเพิ่นยังว่า
อื
คนเต็มรถ
ม
เออแม่น่ะบ่ได้แม่ก็ขี่ไปนำเพิ่นอยู่แต่ว่ามันหาหูว่าจะคนเนาะ
ค่ะ
ก็เลยอันประหอดหันได้ยินเขาประกาศเพิ่นขี่รถคือจังเพิ่นสิแห่ไปเขาเรียกวัดสวายหน่อยนั่นละโอ้เออวัดสวายหน่อย
ค่ะค่ะ
บ้านนี้ก็เลยเพิ่นว่าครูอันครูจงบ่ได้คะแนนเพิ่นเขาบ่เอาเพิ่นว่าเขา
อืม
เขา
เอาแต่ครูแมวเพิ่นว่า
ค่ะค่ะ
ได้ยินซ้ำนี่ก็เลยเสด็จขึ้นเลยนะ
เพิ่นหาเสียงนี่เพิ่นหาเสียงไปหยังค่ะ
บ่ฮู้
แต่ว่าหันหาเสียง
แม่ก็บ่จือ แต่ว่าหาเสียงแต่ว่าครูแมวหาเสียงแต่ว่าขึ้นรถนำเพิ่นไปแม่น่ะ
ค่ะ ค่ะ
บานประหอดเพิ่นเพิ่นมาหาเสียงบัดเพิ่นร่วมคะแนนกันเพิ่นประกาศในห้องกระจายข่าวเพิ่นว่าครูแมวบ่ได้โอ้ ครูจงบ่ได้พ่อแม่เขาบ่เอาเพิ่นว่าสิเอาแต่ครูแมว
ค่ะ
เออมันเป็นจังไดมันสิเป็นจังได
บ้านนี้เพิ่นเอาแต่ คู่เมียวก็แสดงว่า
อายุเพิ่นบ่ อายุเพิ่นเฮ้ออิหยังวะนี่มันอายุเพิ่นเฮ้อแม่นอัน
ค่ะค่ะ
มันเป็นจังไดบาด
อายุเพิ่นจักปีคุณยายรู้บ่คะ
เพิ่นเกิดพ.ศ.ใดค่ะ
เอ้า พ.ศ. 14แล้วว่ารุ่นบักผลเฮา
เกิด พ.ศ. 14 ปีนี้2567ก็ประมาณ
บ่
53 53 ปี
สิแม่นเพียงหันก็ไปจักแล้วบ่ฮู้เนาะ
ค่ะ
สิว่าหัน
บ่ถึง53ก็43เนาะค่ะเนาะ
ป้าจระเม็ดละจอย
อายุเพิ่น อายุเพิ่นก็43 ปีบัดนี้ทะเบียนรถเพิ่นรู้บ่คะคุณยาย
บ่เจ้าจะไปเบิ่งเอง ไปแนมเบิ่งเอง
ค่ะ
ลูก ไปแวเบิ่ง
ค่ะเพราะว่าคนเต็มรถลาวแม่นบ่
คนเต็มรถเพิ่น
ค่ะ
ค่ะ
ว่ามันสิเป็นจังไดแนวนี้พันแบบนี้ก็เลยแก
บ้านนี้คนในรถนั่นมีผู้หญิงผู้ชายปนกันบ่
ซับกันเลย
อืม
เออมันสิเป็นจังไดบัดนี้
ผู้หญิงผู้ชายผู้เฒ่าผู้หนุ่มบ่ค่ะซับกัน
เออบาดนี้แม่ก็เลยว่า พันบันมาแก่ให้หมวดไม่อ่อนพังเนาะอีจัดนี่นะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ก็พวกแก่เพิ่นฟังเฮ้ยเพิ่นว่า บ่แม่นครูอันอาแมวแล้วสิถูกเลขบ่เพิ่นว่า
ค่ะ
อืม
ข้างพวกนี่เว้าขึ้นสอนขึ้นอีกว่านี่พวกของหลายคนเนาะแก่เพิ่นฟัง
ค่ะ
ค่ะ
เฮ้ยของหลายสิบ่ถูกเลขมีแต่พญาจมยายมพี่บ้านที่เมาสิตายที่นั่นเพิ่นเว้า
ค่ะ
ค่ะ
นะคนเฮาธรรมดาบ่ฮู้เรื่องมันบ่ล่ะ
ค่ะ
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 ผู้นึงเว้าไปจังนึงผู้นึงเว้าไปจังแม่ก็คิดว่าจังซั่นล่ะห้วยคันตายคุณแมวตายกูก็ตายนำได้มาเอากูไปนำ
ค่ะ
ค่ะได้ขี่รถไป
เพราะเพิ่นว่าจัง
ค่ะ
นำกันเนาะยายเนาะ
เออแม่ก็เลยว่าจังซี
บ่แม่นดอก
่
ค่ะ
ค่ะคุณยายฝันดีมีโชคเพราะ
ฝันดี
ส
ว่า
ค่ะ
าธุสมพรปาก
ค่ะ เพราะว่าเพิ่นนี่
สมพร
ไปหาเสียงแล้วได้ตามที่ต้องการเนาะ
เออเพิ่นว่าได้ครูแมว
ได้ตามที่ต้องการ บัดนี้รถเพิ่นนี่ก็ขนคนไปเต็มรถก็น่าเลขทะเบียนเพิ่นนี่สินำโชคก็ได้ค่ะกับอายุเพิ่นเพราะว่า
เออ ก็บ่ฮู้แม่นั่นบ่ฮู้แม่ว่าแต่มันเป็นลูกแนวอื่นผู้ใดเดี๋ยวนี้เขาเว้า
ค่ะ
ค่
บ่ค่ะ
เนาะ
ะ
ค่ะ
ฝันดีมีโชคแล้วค่ะคุณ
บ่สาธุ
ฝันดี
ยายค่ะ
ค่ะ
สาธุ
ค่ะแนว
ค่ะสาธุนำคุณยายค่ะ
สาธุมีอายุยืนยาวสุขภาพแข็งแรงสาธุ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าอายุเพิ่นก็43 ปีเนาะค่ะ เกิดพ.ศ. 2514
เออพศอัน
14
14
ค่ะ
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 2514 14แต่ว่าเลขทะเบียนรถของเพิ่นคุณยายเพิ่นบ่ฮู้ค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวจั่งใดก็เดี๋ยวแอดก็สิไปติดตามมาให้แล้วก็ฝากไว้ใต้คอมเมนต์เด้อค่ะ ค่ะบัดความฝันของคุณยายมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
บ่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 มันจื้อบ่ได้
ไอ้
ซ้ำนี้เนาะค่ะเนาะ
นี่จื้อได้เท่านั้นมื้อนั้นมันพันคักเอาเลย
ค่ะบัดนี้อายุคุณยายจักปีล่ะคะ
ห่วยพศ96เนาะ
พ.ศ. 2496ค่ะก็ให้ท่านผู้ชม
มันก็สิ70เท่าใดก่อน
71
บ่
ค่ะ
ค่ะ
นั่นมันก็สิแม่นตัวพศ
71 ปี
บ่
เพราะว่าคุณยายก็เลยไปกับเขาอยู่กับสีของเกี่ยวกันอยู่เนาะ
ค่ะ ค่ะเด็ก
ก็ไปตัวแล้วก็ไปข้างๆเที่ยที่ก็เจ้าจ้าพวกมันนะฮู้บ่แม่นมึงสิตายนำกับอีแมวอี
กับคุณยาย ค่ะ
ค่ะ
ว่าดัน
ค่ะ
ฝันดีค่ะว่าเป็นหยังค่ะ
แม่ป้านั่นแม่ใหญ่ว่า
ค่ะ
แต่ว่าคุณยายก็ไปรุ่นแม่นบ่ว่าไผสิเข้า
ไปรุ่นแล้วไปพังที่ไปฟังเขาเจ้าเว้าเพิ่นประกาศที่ล่ะว่าครูจงบ่ได้นำเขาดอก เขาเอาครูแมวเพิ่นว่าได้แต่ครูแมวเพิ่นว่าจังซี่
ค่ะ แต่ว่าคุณยายก็ได้ขึ้นรถไปนำครูแมวก็ส่ำว่าไปหาเสียงซอยครูแมวเนาะ
เออเขามาหับเอาเนาะ ไปนำเพิ่นแล้วล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ไปฟังเพิ่นเว้าอยู่บ้านสวายน้อย
ค่ะค่ะ
ค่ะ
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 ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณแนวทางตัวเลขของคุณยายผลหลายๆค่ะ ที่มาแบ่งปันให้ท่านผู้ชมของเราก็ขอให้คุณยายกับท่านผู้ชมของเราโชคโชคมั่นๆรวมกันค่ะขอบคุณค่
สาธุ
ค่ะ
ะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะคลิปนี้ก็มาเบิ่งตัวเลขของแม่ผลเนาะค่ะแม่ผลนี่เพิ่นฝันว่าคนไปหาเสียงเนาะค่ะไปสองคน
ะ
กะสนะเนาะค่ะกะสนะคนหนึ่งเนาะค่ะกะผ่านแม่ผลนี่ก็ได้ขี่รถไปนำที่เพิ่นหาเสียงผ่านเนาะค่ะ เพิ่นก็ขึ้นขี่รถไปเนาะค่ะหลายๆคนเนาะค่ะ เลขทะเบียนรถที่ขั้นแม่ผลนั่นขี่กะ7079เนาะค่ะเลขทะเบียนรถเพิ่น ตัวเพิ่นขี่ไปนำเนาะค่ะ7079ค่ะพศเกิดของที่เพิ่นผ่านเนาะค่ะครูแมวเพิ่นมาเนาะค่ะ ผู้เพิ่นหาเสียงผ่านเพิ่นเป็นครูแมวเนาะค่ะพศเกิดของเพิ่นกะ2514ค่ะ2514กะ1 กุมภา 2567ค่ะ กะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เจ้คำสามตัวเต็งนำในเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้เจ้คำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ